ใครที่ชอบเล่นมือถือในห้องน้ำนะครับ มีงานวิจัยออกมาบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นริดสีดวงทวารถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ พี่หลามมีสามช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกดซับกดติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อเอาแล้ว
อื้อหื อแค่ชื่อโลกนี้ก็
พูดพูดไปนี่คือทุกคนน่ะ
<laughs> ครับ
ตอนเนี้ยตอนเช้าเช้าใครนั่งทำธุระอยู่ในห้องส้วมเนี่ย
ครับ
มีใครไม่เล่นมือถือมั่งผมว่าไม่มีนะ
พี่พี่ทำไหม
โอ้โหอย่าเรียกว่าทำเลยดีกว่า
ปัจ
ทั้งเขียนสคริปต์ทั้งทำงานทั้ง create ไอเดียทั้งตอบลูกค้าอะไรอย่าง
เออ แล้วมันชอบมาตอนนั้นนะมันชอบมาตอนที่เรา
โอ้โหมันช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเวลาที่เราอื้อๆนี่แหละ
ครับผมเขามีชื่อด้วยนะพี่ที่ประหลาดใจคือมีชื่อด้วย
คืออะไรฮะ
Toilet Scroller
คนที่ทำแบบนี้
ครับเรียกกลุ่มที่ชอบถ่ายมือถือในห้องน้ำเนี่ย Toilet Scroller มีชื่อเฉพาะ
อ๋อ toilet toilet scroller อ่าโอเค
ด้วย อ่า Scroller เขาบอกว่าจะมี โอกาสในการเป็นริดสีดวงทวารสูงขึ้น
เพราะอะไรอ่ะ
มากกว่าคนทั่วไป
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเราเหมือนเราใช้เวลาไปกับหน้าจอมันนานขึ้นไหมพี่
ไม่แต่เราก็ไม่ได้เบ่งนะเราก็อึปกตินะ
เข้าใจแต่ว่ามันนั่งอยู่เฉยๆแล้วมันมีเรื่องแรงโน้มถ่วงเข้ามา อาจจะทำให้ตัวริดสีดวงมันออกมาไม่รู้
ฮะ จริงเหรอ ไอ้ริดสีดวงนี้มันจะแพ้ แรงโน้มถ่วงโลกอะไรเงี้ย
อ่าไม่รู้เพราะปกติเราเราไม่ได้ใช้เวลากับ นั่งแบบนั้นไงพี่
อ๋อนี่นี่นี่เขาบอกว่าการนั่งโถส้วมนานเกินไปจะทำให้เกิดแรงกดดันสะสมที่เส้นเลือดบริเวณทวารหนักอ๋อคือเราทิ้งน้ำหนักลงไป
อ่า ทิ้งน้ำหนักลง
แล้วก้นเราก็อ้าออกใช่ไหม
ครับ
และไอ้เส้นเลือดตรงนี้มันก็จะเป็นเส้นเลือดที่รับแรงดันสูงสุดไงเพราะมันทิ้งน้ำหนักลงไป
ใช่มันทิ้งน้ำหนักลงคือมันไม่ใช่ที่เราเหมือนที่เรานั่งอยู่ทุกวันเนี่ย
เออว่ะ
มันเป็นช่องลบช่องโหว่ไง
เออว่ะ
โอ้
แสดงว่าตายแล้วเราจะเป็นริดสีดวงทวารกันหมดเลยเหรอ แย่แล้ว
มีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้นั่งนี่ใช่ไหมครับแล้วก็เขาบอกว่า
ฮะ
ถ้านั่งเล่นในห้องน้ำเกินห้านาทีเนี่ย
ครับ
ก็มีโอกาสเป็นมากกว่าคนปกติถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่
เป้ ห้านาทีไม่มีใครเขานั่งเล่นกันหรอก นี่
ยังไง
อย่างต่ำครึ่งชั่วโมง
โอ้โห อนาคต รู้เรื่อง
<laughs> อะไรกันเนี่ย
โอ้
ทำไมล่ะ
อืม
โอ้แล้วไงอีก
นี่เขาบอกงะอันนี้คือกลุ่มที่เขาทดลองนะพี่งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ PLOS ONE
ฮะ
ได้ทำการตรวจสอบ กลุ่มตัวอย่างเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนมีอายุตั้งแต่
อืม
สี่สิบห้า ปีขึ้นไปด้วย
ครับ
พบว่า สองในสาม ของจำนวนคน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนเนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นกลุ่มที่นำมือถือไปเล่นในห้องน้ำ
โอ้
ระหว่างอื้อๆอ่า
เพราะฉะนั้นข่าวนี้จะจริงหรือไม่จริงจะเกิดขึ้นกับใครหรือไม่ก็ตามแต่
ครับ
นะฮะยังไงก็ให้รู้ว่ามันมีผลเสียเกิดขึ้น นะฮะเกิดจากแรงดันเลือดที่ลงไปตรงจุดนั้นโดยตรง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ลดเวลาลงครับนะฮะเล่นมือถือได้นะแต่ผมว่าเราเราต้องปรับเวลาลง
ลดเวลาลง ครับ
คือถ้าจะตัดแบบ ไม่ให้เอามือถือเข้าห้องน้ำเลยอันนี้ผมว่าก็ก็น่าจะยาก
น่าจะยากนิดหนึ่งคือเขาบอกว่าทางที่ดีที่สุดอะ
นะ
<coughs> ยังไงก็คือการที่เราไม่เอามือถือเข้าไปด้วยเราปวดปุ๊บเราเข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บเราทำธุระเสร็จเราออกมา
ครับ ครับ
แล้วค่อยมาเล่นมือถือ
อ๋อ
หรือเต็มที่ถ้าสมมุติว่าห้านาทีเข้าไปแล้วเราถ่ายไม่ออก
อืม ครับ
ก็ให้ออกมาก่อนแล้วปวดค่อยเข้าไปใหม่อย่าไปนั่งแช่
ฮะ ฮะไม่มีทางไม่เคยถ่ายออกเลยห้านาทีใช้เวลานานกว่านั้น
อ่า
อ่ะ เลิกได้เลิก